โยอาลาวัสดีวัยรุ่นเลโก้ทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Fisch กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะสอนทุกคนนะครับผมปลดล็อกเจ้าตัวเบ็ดคันใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเบ็ด end game ตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันด้วยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมเบ็ด Poseidon Rod นั่นเองนะครับผมเรามาดู stat ของ Poseidon Rod กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัว Poseidon Rod นะครับผมจะมี lure speed อยู่ที่ 50% นะครับผม luck 165 Control 0.2 Resilience 40%แล้วก็ max กิโลกรัมนะครับผม 100,000 นะฮะซึ่งเจ้าเบ็ดตัวนี้นะครับผมจะมี Passive นะครับผมก็คือมีโอกาส 25% นะครับที่จะทำให้เรานั้นได้รับเงินเข้ากระเป๋าทันทีเลยนะครับโดยเงินเนี่ยจะคิดเป็น 75% ของปลาที่ตกได้นะครับ ต่อมานะครับผมอีก passive หนึ่งนะครับมีโอกาส 5% นะครับที่จะเพิ่มน้ำหนักปลาที่ตกได้เนี่ย 75-150% เลย แล้วก็ยังติดสถานะ King Blessing อีกด้วย ซึ่ง King Blessing เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าตัวคูณมันเท่าไหร่นะครับผมซึ่งเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปปลดล็อกเจ้าตัวเบ็ดโพไซดอนกันนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าวิธีการปลดล็อกเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆนะครับแต่ว่าถ้าใครเตรียมของไว้อยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเดินมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงสะพานที่ผมกำลังเดินอยู่นี่นะอย่าลืมใส่ชุดพวกชุดดำน้ำด้วยนะครับผมเพราะว่าเรานั้นจะต้องดำน้ำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมี puzzle นะครับที่ไว้ปลดล็อกเบ็ด end game อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือเบ็ดคาเคนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวคาเคนเนี่ยนะครับขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ขอเอาตัวโหดเลยนะตัวโพไซดอนนะครับผมเมื่อเราดำน้ำลงมาแล้วนะครับผมตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราไว้ทำ puzzle นะครับผมของเบ็ดคาเคนนั่นเองนะแต่ว่าเราจะมาทางฝั่งนี้นะครับผมเราก็ว่ายน้ำตามมาได้เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเขาวงกตเหมือนกับ ตอนทำ Rod of the Depth นะครับผม เมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับผมจริงๆแล้วประตูตรงนี้จะยังปิดอยู่นะอันนี้ของผมทำไว้แล้วนะครับมันก็เลยเปิดไว้แล้วนั่นเองนะให้เรานะครับเดินมาตรงนี้เลยนะครับผมเราจะเห็นประตู2บานเลยนะฮะเพราะว่าตรงจุดนี้นะครับผมมันจะเป็นจุดที่เรานั้นจะต้องใช้นะครับผมปลาฉลามทั้งหมด6ชนิดด้วยกันนะครับผมในการเปิดประตูตรงนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ฉลามเนี่ยนะครับผมมันใช้อะไรบ้างนะผมบอกเลยว่าภารกิจนี้เนี่ยค่อนข้างยากแต่ไม่ยากเกินความสามารถนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าภารกิจตรงนี้เราสามารถให้เพื่อนช่วยได้ครับคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำเองทั้งหมดนะให้เพื่อนเปิดประตูให้ก็ได้แต่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องมีส่วนร่วมในการใส่ของไปด้วยนะตรงนี้นะครับพอเราเดินมาตรงแท่นเนี่ยมันก็จะมีเขียนบอกนะครับผมข้อความนะซึ่งเป็นปริศนาให้เราต้องไขนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไขอะไรให้ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวผมบอกเลยว่าปลาตัวไหนใส่ตรงไหนนะครับผมตรงนี้นะครับผมให้ใส่ปลา whale shark นะครับผมหรือว่าฉลามวาฬนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับตรงนี้นะครับผมตรงนี้ให้ใส่ปลา great hammer shark นะครับผมต่อมาตรงนี้นะครับตรงนี้ให้ใส่ปลา ice breast shark นะครับผมซึ่งปลาตัวนี้จะตกได้ที่ Northern Summit นะครับผมบริเวณบนสุดเลยนะครับผมตรงข้างในถ้ำของ Northern Summit นะครับผมพอใส่ปลาครบ 3 ตัวแล้วนะครับผมให้เราเดินออกมานะครับแล้วก็เข้าอีกประตูหนึ่งไปแทนนะเพราะว่าเราจะต้องใส่ให้ครบ 6 ตัวนะครับผมพอมาถึงตรงนี้นะครับผมสำหรับแท่นตรงนี้นะครับผมให้เราใส่ Ancient Megalodon ไปนะครับย้ำว่าเป็น Ancient Megalodon นะครับไม่ใช่ Megalodon ปกตินะต่อมาครับตรงนี้นะครับผมให้เราใส่ปลา Great White Shark ไปนะครับผมแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับผมให้เราใส่ Ginsu Shark ไปตรงนี้นะครับผมเมื่อเราใส่ครบทั้ง 6 ตัวนะครับผมก็จะเกิดแผ่นดินไหวนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ประตูที่อยู่ตรงฝั่งนี้นะครับก็จะเปิดออกแล้วนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรข้างในบ้านนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมข้างในเราก็จะเห็นนะครับผมเบ็ดโพไซดอนตั้งตระหง่าอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของโทเทมนะครับผมโพไซดอนราสให้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับมาสั้นๆนะครับผมก็เป็นเบ็ดตัวหนึ่งนะที่ปลดล็อกยากแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับผมเราสามารถที่จะปลดล็อกได้นะถ้าเกิดว่ามีคนมาช่วยนะครับผมหรือว่าถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยก็สู้ๆแล้วกันนะครับผมอาจจะปลดยากนิดนึงนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมถามว่าถ้าเทียบกับ Heaven Rod แล้วก็ Poseidon Rod เนี่ยอันไหนมันปลดง่ายกว่ากันผมว่ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับคือมันมีความยากและก็ความง่ายในตัวของมันเองทั้งคู่เลยนะครับผมส่วนถามว่าใครจะชอบเบ็ดไหนอยากใช้เบ็ดไหนอันนี้แล้วแต่เลยนะครับผมเพราะว่ามันก็ใช้ได้ทั้งคู่นะฮะ Heaven Rod ออกไปทางใช้ง่าย Poseidon Rod เนี่ย stat เขาค่อนข้างดีอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องไปอัพอะไรเป็นพิเศษอะอยู่แค่ว่าเราอยากจะดันไปสายไหนแค่นั้นเองนะครับผมก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอขอบคุณมากทุกท่านที่รับชมนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าเบ็ดตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะโอเค part นี้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อสองเราเท่านั้น เมื่อจำเมื่อกับความหวังมันก็พากันไปทำมาลูกเรื่องมากมายนั้น